ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า กันนะครับ พร้อมกับไปทำความรู้จักกับ ถนนบายพาสนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่ามีแฟนคลับขอมานะครับ ว่าเออบ่าวสมบัติถนนบายพาส ของโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวนี่มันอยู่ตรงไหนนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันนะครับ ว่าจุดตรงไหนที่จะสร้างสะพาน สร้างสะพานแล้วก็จุดตรงไหนที่จะสร้างถนนบายพาสนะครับท่านผู้ชมครับ ตามผมมาครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ขณะนี้บ่าวสมบัติกำลังขับรถ บนถนนเส้น บึงกาฬหนองคายนะครับ ท่านผู้ชมหรือถนนสองหนึ่งสองบึงกาฬหนองคายถนนหลักนั่นเองนะครับถนนท่านผู้ชมครับ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับก่อนจะถึงสถานที่หรือ จุดที่จะสร้าง โครงการก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าแล้วก็จุดที่จะสร้าง ถนนบายพาสไปยังด่านนะครับท่านผู้ชมก็ ชมบรรยากาศข้างทางไปก่อนครับท่านผู้ชม ได้มาหลายโครงการครับจังหวัดบึงกาฬปีนี้ทั้ง สะพานไทยลาว นะครับทั้งถนนสี่เลนนะครับหอคำบึงกาฬ บึงกาฬเพราะศรีวิไลนะครับปีนี้เราได้มาเยอะแยะนะครับทั้ง เขื่อนริมโขงด้วยนะครับท่านผู้ชมปีนี้งบ ประมาณเข้าจังหวัดบึงกาฬเราเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมครับนี้ ก็ใกล้จะถึง สถานที่ก่อสร้างสะพานไทยลาวแล้วนะครับท่านผู้ชมเราเห็นป้ายแดงๆก็คงน่าจะเป็น สถานที่ก่อสร้างสะพานไทยลาวแล้วนะครับสองข้างทางนี้เขาก็ถางถางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าจุดไหนที่จะทำเป็นจุดที่จะทำถนนบายพาสนั้นเราก็ยังไม่รู้นะครับ ก็แล้วแต่ทางการเขานะครับท่านผู้ชมเราก็คงไม่ไปถึงนั้นหรอกนะครับเพียงแต่ว่าเราเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชม ครับ ภาพนี้สมมติว่าเราสะพานเราเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นแบบนี้ครับออกมาแบบนี้เลยสะพานทอดยาวไปยังประเทศลาวนะครับ ก็ทอดยาวข้ามถนน สายที่บ่าวสมบัติขับรถมาเมื่อกี้นะครับอยู่ตรงนี้แหละนะครับบ่าวสมบัติขับรถมาตรงนี้นะครับที่อยู่ใต้สะพานนั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าสะพานมันเสร็จแล้วแล้วนะถ้าสะพานมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม ทาง บายพาสก็จะอยู่ทางด้านขวามือ และซ้ายมือเข้าไปยังตัวอาคารสำนักงาน ด่านขาออกขาเข้าครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับสูงขึ้นมาหน่อยก็จะมองเห็นนะครับถ้าสมมติว่ามันเสร็จแล้วเราก็จะมองเห็น ถนน บายพาสนะครับทางด้านทิศตะวันออกตีตะหนามากับ คู่กับตัวสะพานเลยครับท่านผู้ชม ทางด้านทิศตะวันตกก็เหมือนกันครับท่านผู้ชมตีขึ้นตะหนาขึ้นไปจนถึง ด่านโน่นนะครับ ตีขึ้นไปจนถึงอาคารด่านขาออกขาเข้าเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมีภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆครับ ครับสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเห็นทั้งสองฝากฝั่งทั้งสอง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับจะมองเห็นตัว ถนนนะครับถนน บายพาสนั่นนะครับ ท่านผู้ชมตีตะหน้า เข้าไปกับตัวตัวสะพานนะครับท่านผู้ชมอย่างที่พูดไปแล้วว่าไปจนถึงอาคารสำนักงานนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็มีแค่สองเลนนะครับไปก็กลับนะครับแต่จะไปอย่างเดียวหรือกลับอย่างเดียวนั้นก็ไม่รู้นะต้องรอนโยบายทางราชการเขาก่อน อันนี้ก็จะเลยตัวอาคารสำนักงานขึ้นมาสูงสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเป็นทางวงเวียนทางเลี้ยวเข้า อาคารสำนักงานด่านขาออกขาเข้านะครับเห็นไหมตัว ถนนโค้งเข้าไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะมาจากทางด้านขวามือก็คือตัวถนนบายพาสนั่นนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ยังจะเลยขึ้นไปอีกนะครับเลยขึ้นไปอีกตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะมาชนกับถนนมาจาก ถนน เลี่ยงเมืองมาจาก โนนสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมมาจากโนนสมบูรณ์ ก็ถนนเลี่ยงเมืองมาชนกับ กับถนน บายพาสตรงนี้นะครับบายพาสก็จะไปยูเทิร์นเลยเข้าไปแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับเข้ามาถ้าจะไปหนองคายนะก็จะกลับเข้ามาถนน
บนแดด พร้อมจุดกลับรถทั้งสองข้างเพื่อเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลขสอง
ที่ถนน เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะเข้ามาตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าตรงไปเลยก็จะเข้าไป
หนึ่งสอง
ยังอาคารสำนักงานนะครับด่านขาออกขาเข้าแต่ถ้าท่านเลี้ยว ซ้ายเลยก็จะออกโน่นนะครับออก ถนนใหญ่ ถนนสาย หนองคายบึงกาฬนั่นนะครับท่านผู้ชม จะออกโน่นเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าท่านเข้าก็จะ เข้าถนนเส้นกลางที่ อย่างที่ท่านได้เห็นในภาพนี้นะครับท่านผู้ชมถนนเส้นกลางนี้จะไปอาคารด่านขาออกขาเข้าแล้วก็ไปโน่นเลยครับ ปากซันเลยข้ามสะพานไปปากซันเลยนะครับท่านผู้ชม เอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอันนี้คือ ทางบายพาสนะครับบายพาสก็คือมาจากถ้าเรามาจากทางด้านจังหวัดบึงกาฬก็จะก่อนจะจะถึง ตัวสะพานหรือ ใต้สะพานก็คงจะประมาณสักไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับก็จะมีทางเลี้ยวขึ้นมาทาง ด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือแล้วก็ตีตนาบมาจนถึง ตรงที่เมื่อกี้นะครับ ทางโค้งเข้าไปอาคารสำนักงานนะครับท่านผู้ชม ทางด้าน นี้
หมายเลข สองหนึ่งสอง
ทางด้านซ้ายมือก็เหมือนกันนะครับถ้าท่านไม่เข้า ตรงก็ออกหอคำเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือถนนบายพาสนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม